มาเร็วหาแม่หน่อยเร็วเร็วเร็วมาเร็ว มาเร็วครับ หาแม่หน่อยเร็วขึ้นมา ขึ้นมาเลย ทำอะไรอยู่ มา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 ขึ้นมาแม่มาเร็วแม่ทำงานเดี๋ยวมา มาเร็ว มาขึ้นมาหาแม่หน่อยเร็ว มาไม่ต้องหยุดนานหรอก ทำอะไรตรงนั้นน่ะ มันมีอะไรมาแล้วเอาผักเอาไว้ให้แล้วมา จะไปไหน มาทางนี้ เข้าไปเล่นทำไมตรงนั้นน่ะ แน่แน่ ของรักของหวงพ่อเขาเด้อ <laughs> มาให้ไปใกล้ได้ต้นไม้ไม่ใหญ่อ่ะ มาเร็ว โอ้ยกระต่ายก็ชอบบอนสีเหมือนกันนะคะท่านผู้ชมค่ะ วันนี้แม่ใหญ่ก็มีความสุขอยู่กับนี่แหละสัตว์เลี้ยงในบ้าน นะ ทำคลิป YouTube แรกๆก็นี่แหละกระต่ายเป็นเพื่อน นะ แน่แน่แน่ขี้ดื้อ ทำไร จะกินเหรอ ออกมาแล้ว มาเถอะมาเถอะ มาเถอะ ใครชอบก็หามาเลี้ยงนะคะ ที่นี่เลี้ยงปล่อยกัน อยู่ในสวนนี่แหละอยู่เป็นเพื่อน เดี๋ยวไปดูบอนสีกันนะคะ วันนี้จะมาพามาดูความแตกต่างของบอนสีพระนคร บอนสีพระนครนะคะ กับ บอนสีนางไหมเนี่ย คล้ายๆกันแต่มีความแตกต่างกันอยู่ แม่ใหญ่ก็มี ความรู้สึกสัมผัสได้เล็กๆน้อยๆนะคะความรู้อาจจะไม่แน่นแต่ ก็คือได้เลี้ยงแล้วก็สังเกตดูนะคะ บอนสีกับนางไหมพระนครเนี่ยเป็นต้นที่แข็งแรงเหมือนกันนะคะปกติเลี้ยงแล้วถ้าไม่สูงไม่อะไรมากจะไม่ต้องใช้ไม้ค้ำก็ได้นะแต่นี่เห็นว่าลมมันแรง มันลู่ลมก็เลยจะเป็นต้องใช้ไม้ค้ำซะแล้วนะคะปกติขึ้นมาเนี่ยจะแข็งแรง ทั้งสองต้นเลยนะคะเนี่ย อ่ะดู เอานางไหมก่อนเนาะ <laughs> แม่แหงชอบหลงรักบอนสีอย่าว่ากันนะคะเดี๋ยวเอามาให้ชม <laughs> อ้าวเมื่อคืนแหว่งไปแล้วเนี่ย ไม่รู้ไปไหนแล้ว <laughs> ใบแหว่งไปแล้วตัวนี้นะคะหาความแตกต่างไม่ได้ใบนี้มาดูใบนี้ก็ได้ จะเห็นว่า ลักษณะของ นางไหมนะคะใบเนี่ย จะทรงยาวกว่า นะคะเป็นรูปหัวใจเหมือนกันแต่ทรงยาวนะคะปลายใบแหลมเห็นไหมคะ ปลายใบแหลม ก้านใบก็จะเป็น สีออกดำเหมือนกันนะคะ ออกดำแข็งแรงมากเลยนะนี่ตั้งตรงเลยเนี่ย ต้นนี้ยังเล็กอยู่เพาะมาได้ เดือนกว่าๆแล้วถ้าใครดูคลิปที่ผ่านมาก็จะเห็นนะคะ เนี่ยก็จะมีป้ายเหมือนกันนะคะ ป้ายเหมือนกันป้ายไม่เหมือนกันเท่าไหร่คือลายอะนะคะไม่เหมือนกันแต่มองเผินๆแล้วมองแล้วรู้เลยว่านี่คือนางไหมนะคะ เนี่ยใบนี้นางเอกของแม่ใหญ่แอ๊กเลยนะคะอันนี้ก็คือนางไหมนะคะ ไปเห็นที่ไหน อย่าไปหลงผิดถูกหลอกนะคะ นี่นางไหมใบแหลมๆเนี่ย จะทรงยาวกว่าเดี๋ยวจะให้ดูเทียบกับพระนคร เนี่ยถ้าแบบนี้ก็นางไหมเหมือนกันนะคะ หัวเดียวกันต้นเดียวกันอันนี้ผ่าหัวตัดจอมเอามาลงรวมกันอยู่นี้ได้ไม่รู้กี่ต้นเนี่ย นะคะอยากได้กระถางใหญ่ก็เลยทำแบบนี้นะคะ ดูเนี่ย อันนี้ก็ทรงกลมป้อมๆแต่ก็แหลมดูออกนะคะเพราะว่าทำเองผ่าออกมาอันนี้อย่าไปให้ใครหลอกได้ว่าเป็นพระนครนะคะเนี่ยยังทรงแหลมๆอยู่ ชอบนะคะเนี่ย เวลามันป้าย บอกไม่ถูกว่าพื้นไปสีเขียวหรือสีแดงนะคะ อย่างเนี้ยเนี่ยใบเนี้ย แม่ใหญ่แอ๊กบอกตัวเองว่า เขาเป็นพื้นใบสีแดงแต่เขามาป้ายสีเขียว แต่ใบอื่น พื้นเขาเป็นสีเขียวเขาก็มาป้ายแดงแม่ใหญ่เข้าใจว่าอย่างนี้นะคะ ก็ดูและสังเกตแล้วแต่ใครจะจำใครจะเอาไปนั่นนะคะเนี่ยอันนี้ก็ พื้นเขียวเยอะกว่า มันป้ายแดงนิดหน่อยนะคะ เนี่ยคล้ายๆกัน แล้วมีจุด เยอะกว่านะคะมีทั้ง เป็นเม็ดทั้งสีแดงแล้วก็ เม็ดสีขาวนะคะปนกันอย่างใบนี้ เม็ดสีขาวนี่ด้านนี้เด่นมากเลยนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นเม็ดสี แดงเปรอะจางๆนะคะ ก็จะมีสีเขียว ป้ายสีเขียวนะคะแล้วก็มีเม็ดสีขาวๆนี่เด่นอยู่บนใบเหมือนกันนะคะ นี่ อันนี้ให้ดูแค่ส่วนหนึ่งนะคะดูใบที่มัน ใหญ่ๆนี่เห็นไหมคะ เนี่ยสังเกตง่ายๆถ้าเทียบกันใบมันยาว มันแหลม เนี่ย แหลมนะคะ ดู เนี่ยกระดูกก็เป็นกระดูกใบเนี่ยสีแดงเหมือนกันนะคะสะดือก็มาอยู่ตรงกลางตรงนี้สะดือ ตรงกลางใบ มาดูพระนครอยู่ข้างๆกันพระนครอันนี้มัน ใบจะออกกลมๆรูปหัวใจเหมือนกันนะคะเนี่ยมีหู เหมือนกันนะคะ มีหูเหมือนกัน อะไรเนี่ยกระดูกก็จะเป็นสีแดงเหมือนกันนะคะ เนี่ย ปลายใบนะคะทรงกลมสั้นกว่านะคะเนี่ยเดี๋ยวดูใบนี้ด้วย อันนี้ไม่รู้อะไรกัดแหว่งไป ดูยังไงก็ออกนะปกติมันจะทรงกลมกว่านี้ <laughs> ใบนี้ โดนกัดแหว่งไปแล้วค่ะ แม่ใหญ่แอ๊กก็เลยดึงออกเมื่อวานเนี้ยข้างเนี้ย ดึงมาเลยนะคะโดนกัด เนี่ยดูใบนี้นะคะ พระนครนะคะทรงกลมนี่แหละ ถ้าเห็นปุ๊บถ้าอยู่ข้างๆกันจะดูออกเลยนะคะว่า ต้นไหนเป็นต้นพระนครต้นไหนเป็นต้นนางไหมนะคะ เนี่ยเห็นชัดเลยนะคะ ท่านผู้ชมท่านใดชอบมีความรู้มากกว่านี้ก็ เอามานำเสนอแนะแลกเปลี่ยนกันได้นะคะแม่ใหญ่แอ๊กก็ พอจะมี เรื่องเล่าให้ฟังนิดๆหน่อยๆนะคะเอามาเปรียบเทียบให้ดูเพราะมีคนหลายคนถามกันว่า พระนครกับนางไหมต่างกันตรงไหนแม่ใหญ่แอ๊กดูที่ใบเท่านั้นที่อื่นไม่ค่อยสังเกตออกนะคะไม่ค่อยสังเกตออก จุดเด่นของเขาก็อยู่นี่แหละตรงใบนี่แหละดูหน้าใบนี่แหละนะคะ ง่ายๆไม่ได้ดูที่อื่นยากเลยนะคะ ดูอะไรไม่ออกก็ดูตรงปลายใบไว้ก่อนนะคะ เนี่ยอันนี้พระนครกำลังจะออกใบหลอดออกมาสีแดงแดงมาตั้งแต่เกิดเลยนะคะเนี่ย แดงมาตั้งแต่เกิดเลย นะคะ อย่างใบนี้เนี่ย แม่ใหญ่แอ๊กละชอบนางไหมกลายหรือเปล่าไม่รู้กำลังจะเป็นสีแดงหน้าแดงแดง เนี่ย นี่อันนี้ก็ใบนี้เนี่ยแดงมาตั้งแต่เกิดเหมือนกันนะคะเป็นหลอด มากลมๆเหมือนกับ ใบพระนคร เนี่ยพระนครใบสวยนะคะ สีแดงจะสว่างมากกว่า นางไหมนางไหมนี่สีแดงจะเข้มและทึบกว่านะคะเท่าที่สังเกตดูนะคะ เวลาเกิดใบมาใหม่ๆเนี่ย สวยทั้งคู่เลยนะคะไม่แพ้กัน นะ ราคาก็คู่ขี้สูสีนะคะ หลักพันถึงหลักหมื่น <laughs> หลักพันถึงหลักหมื่นนะคะเนี่ยนะบอกได้เลยนะคะ หาไม่ได้แล้วหลักร้อยขนาดเนี้ย <laughs> สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ใครรักใครชอบก็หามาปลูกนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่ใหญ่แอ๊กนะเดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวจะนำมาฝากนะ <laughs> วันนี้ต้องจากลาแล้วขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ